หากทักษะบริหารการเงินส่วนบุคคลคือเรื่องจำเป็นในชีวิต จะดีแค่ไหนหากเราได้เรียนรู้หัวข้อนี้ตั้งแต่วัยเด็ก โรงเรียน Capital City Public Charter School ในกรุงวอชิงตัน เล็งเห็นความจำเป็นของประเด็นดังกล่าว ในการนำความรู้ด้านการเงิน มาผสมผสานเข้ากับบทเรียนคณิตศาสตร์ ในหลักสูตรพีชคณิตขั้นสูงประยุกต์ในด้านการเงิน ในชั้นเรียนนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องสินเชื่อ การลงทุน และการกู้ยืม รวมทั้งยังได้ฝึกคำนวณตัวเลข อย่างเรื่องดอกเบี้ยทบต้น แมทริกซ์ และสมการที่มีตัวแปรเป็นเลขชี้กำลัง ซึ่งเป็นชั้นเรียนวิชาเลือกด้านคณิตศาสตร์ที่เริ่มต้นมานานทศวรรษแล้ว ไม่เพียงแต่โรงเรียนข้างต้นที่ผลักดันเรื่องนี้ เพราะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา พบว่ามีโรงเรียนในสหรัฐอีกจำนวนหลายแห่งที่ได้ดำเนินการในทิศทางเดียวกัน นับตั้งแต่ปี 2020 มี 9 รัฐในอเมริกาที่เริ่มต้นออกกฎและนโยบาย ที่กำหนดให้ต้องบรรจุการศึกษาด้านการเงินส่วนบุคคล ก่อนที่นักเรียนจะจบการศึกษาชั้นมัธยมปลาย และตอนนี้มี 30 รัฐที่ดำเนินนโยบายดังกล่าว อ้างอิงข้อมูลจากองค์กรไม่แสวงผลกำไรด้านการศึกษา Council for Economic Education หรือว่า CEE โทนิก้าเททัมกอเมส ผู้สอนหลักสูตรคณิตศาสตร์ประยุกต์ด้านการเงิน เผยว่าการมีส่วนร่วมของนักเรียนในชั้นเรียนนี้ดีขึ้น เพราะพวกเขาเห็นความเชื่อมโยงระหว่างคณิตศาสตร์กับการบริหารจัดการด้านการเงินของตนเองในอนาคต เธอบอกว่านักเรียนเริ่มเข้าใจเหตุผลว่าทำไมต้องเรียนเรื่องทศนิยม เศษส่วน และเปอร์เซ็นต์ เพราะความรู้เหล่านี้จะถูกนำไปใช้บริหารจัดการด้านการเงินของพวกเขาเอง ตามคำแนะนำขององค์กร CEE ชี้ว่า การศึกษาขั้นพื้นฐานตั้งแต่ระดับอนุบาลไปจนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลายในสหรัฐ ที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินส่วนบุคคล ควรสอนในประเด็นเรื่องการหารายได้ การจัดทำงบประมาณ การออม การลงทุน รวมถึงการจัดการสินเชื่อและความเสี่ยงด้านการเงิน ผู้เชี่ยวชาญมองว่าวิชาเหล่านี้นะครับไม่จำเป็นต้องให้ครูคณิตศาสตร์เป็นผู้สอนก็ได้ อันนามาเรีย ลูซาดี ผู้ก่อตั้งและผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการของศูนย์ Global Financial Literacy Excellence Center กล่าวว่ายิ่งเพิ่มคณิตศาสตร์ให้กับวิชาความรู้ด้านการเงินมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีมากเท่านั้น เธอเสริมว่าการตัดสินใจหลายกรณีต้องอาศัยการคำนวณ ดังนั้นคณิตศาสตร์เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังอย่างมาก และความรู้ด้านการเงินเป็นมากกว่าเรื่องของคณิตศาสตร์ ในปีนี้รัฐไอดาโฮได้อนุมัติหลักสูตรความรู้ด้านการเงินรูปแบบใหม่ ให้เป็นข้อกำหนดในการสำเร็จการศึกษา หลักสูตรใหม่นี้นะครับจะเปิดโอกาสให้นักเรียนได้นำทักษะจากชั้นเรียนคณิตศาสตร์ อย่างเช่น พีชคณิต แคลคูลัส และเศรษฐศาสตร์มาประยุกต์ใช้กับชีวิตจริง ทั้งเรื่องการคำนวณเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาในอนาคต การชำระค่าเช่า และข้อกำหนดด้านรายได้ ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าวิกฤตสินเชื่อซับไพรม์ที่นำไปสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่ในปี 2007 ตามมาด้วยความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจจากโรคระบาดและภาวะเงินเฟ้อในปัจจุบัน อาจทำให้ชาวอเมริกันหันมาสนใจด้านการเงินมากขึ้น ตามข้อมูลขององค์กร CEE เผยว่ามีเพียง 24% ของคนรุ่นมิลเลนเนียลที่มีทักษะความรู้ด้านการเงินขั้นพื้นฐาน ในปี 2020 กลุ่มเคลื่อนไหวด้านสิทธิพลเมือง NAACP ได้เรียกร้องให้มีการสอนความรู้ทางการเงินเพิ่มเติมในโรงเรียน ระดับอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ตามการวิเคราะห์ขององค์กร Next Gen Personal Finance ระบุว่าโรงเรียนที่มีนักเรียนผิวสีและเชื้อสายฮิสแปนิกเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งไม่มีข้อกำหนดจากรัฐให้ต้องสอนหลักสูตรด้านการเงินส่วนบุคคล พบว่ามีนักเรียนเพียง 7% เท่านั้นที่สามารถเข้าถึงหลักสูตรการเงินส่วนบุคคลอย่างน้อยหนึ่งภาคเรียน และหากโรงเรียนไหนนะครับมีสัดส่วนของนักเรียนผิวสีและเชื้อสายฮิสแปนิกน้อยกว่า 1 ใน 4 ตัวเลขดังกล่าวจะปรับสูงขึ้นมาอยู่ที่ 14.2% ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย VOA รายงาน